ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็น
ค่ะ หลายแบบให้เลือก ฟังก์ชันหลายแบบค่ะ
ก่อนหัวใจแหลกลาญ ปิดตำนานบักฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ ก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ เจ็บคักบ่เสี่ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ตายบ่ จื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว มึงจื่อบ่ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็น
สรุปเราได้อันนี้นะคะ เป็นไงคะ แว่นใหม่ แต่คนใส่ผู้เก่าค่ะ เออ นี่ ตัดอยู่ รออยู่ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ แต่ฉันก็ชอบในความที่แบบว่าใหญ่ของนางนะคะ เออ ก็สิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ได้มาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆ สไตล์ มื้อเจ้าใส่อันใดดังแหมบก็บ่คือ เบิ่งอันนี้เป็นไง แฮงเฒ่าไปหลายกว่าเก่า จะพูดให้ฟังเรื่องแว่นนะคะ ลุงป้าน้าอา ตัดแว่นมานี่ปีที่ 2 ที่แซม ได้ตัดแว่นสี่อันมื้อเจ้า ไม่ใช่ ตัดเข้าในวงการแว่นสายตามานี่ปีที่ 2 ค่ะ หมดแว่นไปสี่อันค่ะมื้อเจ้า เดี๋ยวสิเว้าที่มาและที่ไปให้ฟังแต่ละอันนะคะ เบิ่งอันนี้ งามบ่ อันนี้อันแรกนะคะ เบิ่ง นี่ อันนี้แรก อันนี้อันแรก <laughs> อันแรกของสาวอุดรค่ะ นี่ อันแรกนะคะ แล้วทีนี้ได้ไปเปลี่ยนออก เพราะว่าอันนี้มันจะไม่มีที่อ่านหนังสือข้างล่างใช่ไหม แล้วเวลาเราใส่ขับรถนี่มันสิมัวค่ะ มันสิมองบ่เห็น แล้วทีนี้ถ้าใส่นั่งเล่นอย่างนี้อยู่ในบ้านได้ค่ะ เออ อันนี้ใส่ได้ 6 เดือนนะคะ อุ้ยไล่ค่ะ แต่เบิ่ง ใส่ได้ 6 เดือน แล้วก็ไปเปลี่ยนอีกเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าไม่มีกรอบตรงนี้นะคะ มีแค่แว่นค่ะ ไม่มีกรอบแล้วก็มีแค่แว่น แล้วทีนี้ใส่มันบ่โอเคไหมคะมื้อเจ้า เออ มันไม่โอเคตัวนั้น แล้วก็เลยเอาไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะ เออ แต่ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นบ่ได้เอามาค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่ใส่แล้ว ไม่ชอบนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะ อุ้ย ทำไมฉันถึงทำออกจากอันนี้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ที่ใส่ทุกๆวันนะคะ นี่เป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้ไปเพิ่มเป็นอ่านหนังสือตรงนี้ แล้วก็มองทางไกลขับรถได้ ตัวนี้ใส่นานที่สุด ตัวนี้ใส่อยู่ 1 ปีนะคะ ค่อยไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะ เจ้าเป็นหยังคือไปเปลี่ยนบานที่นี่ติ เพราะว่าสายตามันยาว แอนเป็นคนสายตายาวนะคะ มันยาว บอกเขาเอิ้นมันยาวออก <laughs> มันมองไม่ค่อยเห็น แต่มันเห็นอยู่ แต่มันเห็นอยู่แล้วเหมือนกับว่า มันจะมองแบบว่าไม่ค่อยที่จะเห็นสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยไปเปลี่ยนออก เพราะว่าสายตามันขยาย เอาไว้ง่ายๆว่าสายตามันขยายเนาะค่ะ ไปเปลี่ยนออกตัวนี้นะคะ ไปเปลี่ยนออกจากตัวนี้ มาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นี่ไม่รู้จะใส่ได้เท่าไหร่นะคะ บ่รู้ว่าสิใส่ได้แบบว่ากี่เดือนนะคะ เบิ่ง โอ้ย ฉันทำไมหน้าใหญ่จังเลยนะคะ ความใหญ่ของเขานะคะ เพราะว่าอ้วนขึ้นค่ะ อ้วนขึ้นก็ต้องได้ขยายให้มันเข้ากับหน้าเจ้าของนำค่ะ เพราะว่าอันนี้น่ะ เหมือนกับว่ามันจะเล็กกว่าหน้าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าหน้าพีขึ้นค่ะ แล้วก็มีที่อ่านหนังสือข้างล่างเหมือนกับตัวนี้นะคะ แล้วทางร้านเขาถามว่า คุณจะเอาแบบว่าเวลามันถูกแดดจะให้มันเป็นสีแว่นกันแดดไหม แอนเป็นคนบ่ค่อยมักแว่นกันแดดปานใดค่ะ ก็เลยบอกว่า เฮ้อ ไม่เอาหรอก เพราะว่าถ้าสมมติว่าฉันจะซื้อเป็นแว่นกันแดด ฉันจะไปซื้อใหม่ มันสิได้เปลี่ยนสไตล์ไปหลายๆนำ ก็ได้คิดไปจั่งซี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาคุยเรื่องแว่นให้ลุงป้าน้าอาฟัง ตัดแว่นที่ประเทศนอกนี่ มันสิดีกว่าประเทศไทยหลายๆอย่างอยู่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาอยู่ที่ประเทศนอก เฮาตัดแล้ว ถ้าสมมติว่าไม่ถูกใจ ไม่ถูกอันนั้นอันนี้ ถ้าเฮาซื้อประกัน เฮาก็สามารถเอาไปเคลมได้เนาะค่ะเนาะ แว่นตัวนี้นี่ ตัวแรกที่ตัดมานี่ไม่ได้ซื้อประกันนะคะ ต้องตัดในราคาเต็ม เพราะว่าบ่ได้ซื้อประกันนำ คิดไม่ถึงค่ะ คิดว่าตัดแล้วมันจะเสร็จไปเลยนะคะ ตัดแล้วมันสิแล้วไปเลยค่ะ ตัวนี้ตัดไม่ค่อยแพงนะคะ เพราะว่ามันบ่มีตัวอ่านหนังสือข้างล่าง มันเป็นแค่แว่นสายตาธรรมดา ไม่มีตัวอ่านหนังสือข้างล่าง ตัวนี้จะตัดจะรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 7,500 นะคะนี่ 7,500 โครนนี่ถืกๆค่ะ แล้วทีนี้ตัวที่สอง ตัวที่สองที่มีตัวนี้ ที่มีอ่านหนังสือด้วย แต่ไม่ใช่เป็นกรอบแบบนี้ เป็นแค่แว่น แอนก็ไม่เข้าใจว่าอันนั้นทำไมมันแพงนะคะ อันนั้นตัดอยู่ 14,000 <laughs> ตัวนั้นตัดอยู่ 14,000 โครนค่ะ แล้วรู้สึกว่า 14,000 นี่ ซื้อประกันไว้ดีกว่าบ่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อประกันไว้ ถ้าเราไม่ชอบ ไม่ชอบ รู้สึกว่าใส่ไม่โอเคกับกรอบ เฮาก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ ก็เลยซื้อประกันไว้ 1 ปีใช่ไหม จ่ายประกัน 1 ปีพร้อม แล้วใส่ตัวนั้นได้อยู่ประมาณ 3 เดือนนี่ล่ะ แอนก็เลยบ่มัก แอนก็เลยไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ก็บ่ได้เสียแพงนี่ เพราะว่าหยัง เฮามีประกัน เฮาสามารถที่สิแบบว่าได้ลดราคา ได้โน่นได้นี่ของราคาที่ทางร้านเขาจัดเขาเตรียมไว้ให้นั่นล่ะค่ะ หักสับส่วนเปลี่ยนไปมา ก็เลยได้มาเปลี่ยนตัวนี้ในราคา รู้สึกว่าสิเป็นประมาณ 8,500 นะคะ นี่ตัวนี้ในราคา 8,500 ค่ะ ปีเดียว <laughs> ปีเดียว ปีเดียวนะคะ แล้วฉันก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่ได้ล่ะ ฉันต้องซื้อประกันอีก เพราะว่ามันจ่ายแบบดรอปลงแบบครึ่งต่อครึ่งเลยประมาณนี้นะคะ จ่ายประกันก็บ่กี่บาทมาค่ะ ฉันก็เลยซื้อประกันไว้ ก็ไล่ไปพุ้นละ อันนี้ใส่นานที่สุดนะคะ ปีกว่าเลยค่ะ ว่าต้องไปเปลี่ยนใหม่ ต้องไปเปลี่ยนใหม่แม่นบ่ แล้วลืมหมู่เจ้า ลืมว่าประกันเจ้าของออกเดือนใด ฉันก็เลยไปเฮ็ดหลังจากประกันตัวนี้ออกไป 1 เดือนค่ะ ตาฉันก็เริ่มที่สิแบบว่ามองไม่เห็นด้วยนะคะ มองไม่เห็น แล้วทีนี้ก็ไปหาหมอ บาดทีนี้ก็เลยได้เฮ็ดใหม่หมด ยกใหม่หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเรายังอยู่ในช่วงประกันนี่ ฉันก็สิได้เสียถูกค่ะ แต่ว่าตัวนี้ประกันออกหมดอีกค่ะ ประกันออกหมด ต้องได้ไปเริ่มใหม่นู่นนี่นั่นออกหมดเลย นั่นนี่ก็เลยจ่ายถูกกว่าอันนี้เด้หมู่เจ้า เพราะว่าอันนี้ถ้าได้จ่ายราคาเต็มก็สิตกอยู่หมื่นกว่าคือกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้จ่ายราคาเต็มนี่อยู่ 12,000 เท่าใดนี่ล่ะค่ะ ตีไปโลดว่า 12,000 นี่ ตัวนี้ นี่ 12,000 <laughs> 3 ปีหมู่เจ้า 3 ปีนี่เข้าปีที่ 3 นี่ล่ะ 2 ปีกว่าๆ สิ 3 ปีได้อยู่ 2 ปีกว่าๆ ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ได้ปีหนึ่งอยู่เนาะ บวกซุมนั้นซุมนี้มา ก็ 2 ปีกว่าๆ อาจสิบ่ถึง 3 ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มา ตัวนี้สิใส่ให้โดนเติบอยู่ดอก สิใส่โดนๆ เติบอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้ซื้อประกันไว้คือกันค่ะ ปีหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะปลิวตอนไหนนะคะ ก็เลยสิได้ประมาณนี้ค่ะ <laughs> หมอตาก็เลยบอกว่า เธอต้องใส่บ่อยๆ เลยนะ เธออย่าใส่ถอดนะ อย่าถอด เพราะว่าต้องใส่ทุกวัน ใส่ตลอด ให้สายตาเฮาเข้ากับเลนส์ใหม่จั่งซี้นะคะ พอแอนได้ตัวนี้มา แอนรู้สึกว่ามันแจ้งขึ้นกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ใส่ดีอยู่ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะปวด แล้วก็มันจะเวียนหัวนิดนึง เกี่ยวกับว่า เล่นโทรศัพท์เล่นแสงนำ อันนี้ก็เกี่ยวหลายเด้หมู่เจ้า เกี่ยวหลาย พยายามอย่าเล่น อย่าปิดไฟเล่นโทรศัพท์ คือสาวอุดร ก็สิได้มาก็สิได้เป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะ เออ เป็นจั่งใดหน้าอ้วนๆของฉัน ไปแล้วค่ะ วันนี้มาในเรื่องแว่นๆนะคะ มาในเรื่องตา แว่นตาค่ะ มาในเรื่องผู้เฒ่านะคะ เป็นผู้หญิงที่กินแว่นนะคะ <laughs> ใส่แว่นเปียงที่สุดของที่สุดค่ะ แต่ว่าสิพยายามบ่เปียงแล้วล่ะบาด คิดเบิ่งคิดไปคิดมาก็เสียดายเงินอยู่เดะ <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพื่อตาของเฮาเนาะ เพื่อให้เฮามองเห็นค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ